จริงคลาสที่สู้ Hunter ง่ายก็มีไม่ค่อยกี่คลาสนะครับ ง่ายแบบง่ายแบบ
You asked for it.
ง่ายๆเลยนะครับ
My magic will tear you apart.
ว่าเราจะเก็บ Force Bolt ไว้นะเผื่อเขามี Warper เหมือนกัน แล้วเขาคอย Warper ออกมานะครับไม่งั้นเราจะแก้ไม่ได้
I can fix anything.
I can fix anything สวัสดีครับ
Powering up. Portals online.
ว่าเราจะส่งไอ้นี่ไปตายแทนใช้ Force Bolt นะครับ ถ้าเราจวดได้ Mech ที่มันไล่สองตาหน้าจะเยี่ยมมากเลย โอ้ไม่ได้นะครับ ผมว่าไงเราก็จะลง Mech Warper ไปอยู่ดีนะ เราจะไม่อยากลง Tinker Town ไปเป็น 3-3 มันจะแย่แค่ถ้าว่าถ้าเขาเคลียร์ Mech Warper ได้ Tinker Town มันจะเน่านะครับ โว้วโว้วโว้ว มันจะยิง3ให้ไหมนี่ ไม่ช่วยนะครับ ถ้ายิงแบบนี้
Thank you.
Powering up. Portals online.
แน็กก่อนนะครับ ผมว่า เพราะว่าแน็กมันมีของที่เยอะกว่านะครับ และของได้ใช้เล่นมากกว่า ส่วนเพื่อนๆที่สงสัยว่าผมเอาแอนโทมาจากไหน ผมย่อยเทรดปริ้นนะครับ แล้วก็ย่อยพวกขยะเกือบทั้งหมดนะครับ ที่มันยัง ไม่มี deck อยู่ แล้วก็ craft มานะ เราจะอยากจั่วได้ Mech นะครับ จะได้ใช้คู่กับ Tinker Town ได้
Something needs tinkering?
ว่าเราค่ายนี้ก็ได้นะ มันให้ spare part แล้วมา ไว้ใช้กับแอนโทนีดัสด้วยนะครับ โอ้มันให้ stealth ด้วยนะครับ มันรักเจ้านายมากนะครับ อยากให้เจ้านายโดนแอนโท stealth นะครับ ซึ่งเป็น combo ที่ทำให้ deck นี้ยังเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มี combo นี้ผมว่า deck นี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ โอ้ my god มันตัวใหญ่กว่าเดิมอีกนะเนี่ย
Thank you. My magic will tear you apart. I'm sorry.
เรียกว่า 5-6 นี่เก่งกว่า 6-4 เยอะมากเลยนะครับ ยิ่งถ้าเขาเทคเฟรม อ๋อ
I'm sorry.
You require my assistance?
ไม่รู้ว่าเขาจะเก่งพอสังเกตหรือเปล่ามันเป็น spare part ที่เขาให้เรามาไม่ใช่ spare part ที่เราได้เอง เพราะบางคนก็ไม่ได้สังเกตมืออีกฝ่ายนะครับ อ่าฮะ
I'll show them. I'll show them all! For science!
สวัสดีครับ ว่าจะเป็น counterspell หรือเปล่า ไม่มีเหตุผลให้เขา Fireball Mad Scientist ตัวเองนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ counterspell To battle
Jaina versus Jaina.
แต่จริงๆ deck Mech Mage มันน่าจะ ชนะ Hunter นะผมว่าทำไม
You asked for it. My magic will tear you apart.
เพราะว่า มันใส่ของที่มันแบบส่วนมากบางคลาสต้องใส่เพื่อกัน Hunter นะครับ อย่างเช่น Annoy Oton นี่ Hunter จะเกลียดมากนะครับ เพราะว่ามันต้องเคลียร์2ทีนะครับ เสียจังหวะมาก สวัสดีครับ น่าจะเพราะว่ามันไม่มี heal นะ มันเลยไม่ค่อยชนะ Hunter จริงๆแล้วมัน tech ไอ้ heal bot เข้าไปได้แต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยอยากกัน เพราะมันเป็น deck aggro นะครับ จะไม่อยาก tech ไป heal เข้าไป ว่าเราลง Mech ดีกว่า แล้ว Unstable ให้เก็บไว้ใช้ตอนท้ายๆนะ สวัสดีครับ โอ้หวังว่าเขาจะไม่ใช่ นั่นแหละครับ เขาไม่ใช่ไอเด็กที่เขากำลังจะเล่นเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ค่อยอยากเสีย Fire Blast มา ping ไอ้นี่นะ ถ้าเขามี Flamewaker เขาน่าจะอยากเล่น Flamewaker แบบนี้แปลว่าเขามือแย่นะครับ ซึ่งผมว่าลง Goblin Blastmage ไปมีโอกาสเยอะมากนะครับ ที่มันจะฆ่า Mana Wyrm ให้ Holy อย่างน้อยเราก็เคลียร์ได้นะครับ
Special delivery!
โอ้เขาเทคการ์ดแบบนี้มาด้วย ไม่เป็นไรนะครับ เรามี Skillful Portal นะครับ ผมว่าเก่งมากเลยนะเนี่ย คำถามคือเราจะเก็บ Portal ไว้เล่นกับ Anthro turn 9เลยไหม เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีเวทนะ ฮ่า Mana Storm ว่าเราใช้ไปเลยดีกว่า ใช้ไปเลยดีกว่านะครับ จะได้ combo ไอ้พวกนี้ด้วยนะครับ โห โอ้ น่าเสียดายที่เรายังไม่มี spare part ไว้เล่นกับแอนโทนิดัสนะ ใบนั้นน่าจะเป็น mirror แน่เลย เป็น mirror counterspell นะครับ สวัสดีครับ turn หน้าเราก็จะมี lethal จากบนมือนะครับ ผมว่าผมตีไม่ครบหรือเปล่า ใช่นะผมตีไม่ครบ ไม่เป็นไรนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมว่าทันชัวร์นะครับ เป็น legend ได้
You asked for it.
ตอนนี้ก็มีตั้ง3 deck แล้ว
My magic will tear you apart.
โอ้แบบนี้ ถ้ามือแบบนี้ส่วนมากได้เริ่มหลังจะดีกว่า จริงเราเล่นได้2แบบนะครับ คือไม่ต้องลงโนมไปก็ได้ แต่ถ้าเขาจะคอยมาปิงผมว่าก็โอเคนะ อย่างน้อยเขาก็เสียคอยไปนะครับ มันจะแย่แค่ว่าถ้าเขาลงอันนี้มานะครับ เพราะว่าเราจะต้องไล่เวทไปนะครับ ไม่งั้น ไอ้นี่จะโดนฆ่าแล้วมันจะเหลือ1แล้วเราจะต้องเสียมานาปิงอยู่ดี ว่าถ้ามือแบบนี้เราจะทำ combo อันนี้ก่อน เผื่อเรา portal ด้วยค่าไล่3ดีๆด้วยนะครับ เขาไล่ได้ด้วย เขา portal ได้อะไรวะ โอ้ my god เราจะอยากเคลียร์มันมากนะครับ ไม่งั้นเราจะแย่เหมือนเวลาเราเล่น arena แล้วเจอมันนะครับ ผมว่ามันจะเข้าหน้านะ ไม่งั้นโดนตัว stealth โอ้ my god ผมว่ามันจะไม่ใช่นั่นนะ Blast Mage ผมว่าเป็นอะไรที่บ้ามากเลยนะ ถ้าพอท่อได้ Blast Mage ใน deck Mech Mage เนี่ย ไอ้นี่เป็น Mech ด้วย โหมันเล็งได้ด้วยตัวอะไรวะ Spellbreaker หรือเปล่าไล่หนึ่งพอดี
Hmm.
Mind if I roll need?
นี่เราก็จะเอาสองตัวนี้เคลียร์ไปแล้วก็ Hero Power เคลียร์นี้ จะเก็บ spare part มาให้โทนี่ดัสใช้นะครับ เขามีการ์ดอีกใบนะครับ ซึ่งมี Battle Cry เล็งใส่ minion ได้นะครับตะกี้เขาลองเล็งมาดู แต่เขาไม่ได้ใช้ ว่ามันมีเยอะอยู่นะ แต่ถ้าให้ผมเดาน่าจะเป็น Spell Breaker เพราะว่ามันเล็งได้ turn นั้นเลย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็น minion ที่ค่าไล่สี่นะครับ เพราะว่าเขาเหลือหนึ่ง mana ตะกี้ ไม่อันนี้ได้ผลจาก spell ได้ เพราะฉะนั้นจะใช้อันนี้ตี โอ้แล้วเขามี Spellbreaker จะแย่เนี่ย ว่าเขาจะ อ๋อ เขาเป็น midrange เหรอเนี่ย น่าจะเป็น midrange นะครับ เด็กเป็นแบบนี้
Fix anything.
เพราะฉะนั้นน่าจะมี Flame Strike นะผมว่า เพราะฉะนั้นผมว่าเราเล่นแอนโทไปเลยก็ได้นะ คือถ้าเขาไม่ flame ไม่เราก็แทบชนะแล้ว ถ้าเราเล่นแอนโทไปแล้วเขา flame เขาก็ตายตาหน้าอยู่ดี ถ้าเขาแก้แอนโทมาแล้วเขาก็จะไม่ได้ flame เขาก็โดนตีตายอยู่ดี
One shot, one.
เขาใส่ Elven Archer เฉยๆนะเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามาจาก portal ใส่มาทำไม
Follow the rule.
เล็งได้จริงๆด้วย พระเจ้า What the fuck สวัสดีครับ ผมว่าเขาจะไม่หมอบเป็นดิตี้แล้วนะครับ turn นี้
Bring out your dead.
เขาเล่น deck ปีพศอะไรเนี่ยผมชักสงสัยแล้ว
Mind if I roll need? I'll show them.
ผมว่าเขามีเอ็กโคชัวร์นะครับ แต่ deck มันเก่ามากเลย น่าจะเป็น deck แบบที่เล่นกันตั้งแต่เมื่อชาติที่แล้วนะครับ
You require my assistance?
โอ้สมัยนั้นผมยัง อ้อผมเป็น legend แล้วนี่หว่าสมัยนั้น ผมว่าซองเก่าก่อนนะครับ หวังว่ามันจะไม่ใช่ counterspell นะ หวังว่า เราจะได้ชนะได้เลย
Put this apple on your head. For science!
อ๋อเขาวางแผนไว้แล้ว คือเขาจะ counterspell ไปทีนึง ผมรู้สึกว่าต่อให้เป็น counterspell เราก็ได้เวทนะ อ่าฮะ
To battle!
ต่อให้เป็น counterspell เราก็ยังเสก fireball อยู่นะ
Jaina versus Gul'dan.
Your soul shall be mine!
You asked for it.
ตอนนี้ยังขาดต้องได้1,400นะครับ เพราะมันอยู่wing 3เพิ่งมาเล่นได้น่าจะยังไม่ถึงเดือนนะครับ เราจะเก็บ Annoy หรือเก็บ Portal ผมว่า Annoy นี่ไม่ค่อยช่วยนะ แต่เขาอาจจะเป็นซูก็ได้ ผมว่าเราเก็บแบบนี้ก็ได้ แล้วไม่ค่อยอยาก mulligan โล่เท่าไหร่นะครับ บางทีด็อกเตอร์บูมกับแอนโทมันขึ้นมือนะครับ แบบนี้นะครับ
I greet you.
Hello.
I'll get right on it.
เราได้ minion ที่เราไล่ได้เราจะได้เปรียบมากเลย คือไล่1 ถึง 3นะครับ น่าเสียดายที่เราไม่มีอาวุธ ก็ถือว่าโอเคนะผมว่า
Why do you call?
แต่เธอหน้าโยนออกไปเลยแล้วกัน
They all bend to my command.
มันจะหามากถ้าเราพอท่ออีกไว้ได้บิงตันมาติดอาวุธให้เรานะครับ บิงตันแน่นอน มา พระเจ้า เราจะแพ้ได้ยังไง turn 5แลก turn 7บูมนะครับ เดี๋ยวปรากฏเราใช้ดวงเล่นไอ้ ranking หมดนะครับ แล้วไม่มีดวงไปแข่งนะครับ แบบนั้นจะแย่เลย สวัสดีครับ
Hello.
มันก็แพ้ได้นะถ้ามี power over เมื่อผมไม่ค่อยอยากยิงไอ้นี่ทิ้งเท่าไหร่นะ ผมว่าเราเล่นแบบนี้แหละถูกแล้ว
Something needs tinkering?
แล้วให้แลกจัดการนะครับ โอ้เขาจะเคลียร์แร็กนาร็อกแล้วนะครับ แร็กนาลอสนะครับ ไม่ให้แร็กนาร็อก
My shield for Argus!
แร็กนาร็อกนี่เกมดักแก่นะครับ ว่ามันจะโอเคอยู่นะ ถ้าเขาแก้ด็อกเตอร์บูมไม่ได้ง่ายๆเราจะดีลได้13 14ผมว่ามันจะดีถ้าเข้าหน้าให้4ไม่เป็นไรนะครับ เรายังมีอีกทีนะครับ มันทำอะไรของมันเนี่ย
I am ready.
ไม่เป็นไรนะครับ เราใช้ดวงไปเยอะแล้ว ไงก็ไม่น่าแพ้อยู่ดี โอ้ เรามีรีตอร์นะครับ จากบนมือ
Get in there and fight, maggot!
Thank you.
ว่าเขาน่าจะเสียใจอยู่นะนี่
Damn, son.